พรรคก้าวไกลนั้นได้เตรียม 6 นโยบายในการที่จะช่วยเหลือ SME ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรง 450 บาท มีนโยบายอะไรบ้าง ผมเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้นั้นเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 450 บาท ซึ่งเป็นนโยบายที่อยู่ใน100วันแรกของพรรคก้าวไกลที่จะทำให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เดินสายพบปะกับผู้ประกอบการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 คุณสิริกัญญาตันสกุล หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลก็เดินทางไปชี้แจงเรื่องนี้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าหรือสภาอุตสาหกรรม ซึ่งเสียงสะท้อนกลับมาก็คือว่าต้นทุนของผู้ประกอบการที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ SME นั้นอาจจะทำให้มีการปลดคนงานครั้งใหญ่ อาจมีการย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศ ซึ่งพรรคก้าวไกลก็ได้มีการชี้แจงว่าได้มีการเตรียมนโยบายไว้ 6 เรื่องนะครับในการที่จะช่วยเหลือ SME เพื่อจะรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ ส่วนแรกนั้นเป็นนโยบายในเรื่องของการที่ช่วยเหลือ SME ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างเร่งด่วนนะครับ ก็คือเรื่องของมาตรการที่จะช่วยในการจ่ายเงินให้กับ ผู้ประกอบการที่ต้องจ่ายประกันสังคมให้กับลูกจ้างนะครับ ซึ่งรัฐบาลจะเข้าไปช่วย 6 เดือน ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของรายจ่ายที่เป็นเรื่องของค่าจ้างแรงงานนั้น รัฐบาลจะให้นำมาลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเพิ่มช่องทางในการค้าขายให้กับ SME โดยในส่วนแรกนั้นก็จะไป ให้ออกนโยบายที่เป็นเรื่องของหวยใบเสร็จ ผู้ที่ซื้อสินค้าจาก SME ก็จะนำใบเสร็จนั้นมาลุ้นหวยลุ้น คล้ายๆฉลากกินแบ่งได้นะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการ SME ที่เข้ามาอยู่ในระบบ ก็จะนำยอดขายนั้นมารวมแล้วก็แลกเป็นฉลากกินแบ่งได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจ นอกจากนั้นยังมีเครดิตภาษีนะครับคนละ 1,000 บาทต่อปี ในการที่จะไปซื้อสินค้า SME ที่อยู่ในชุมชน พรรคก้าวไกลบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลยังจะไปเจรจากับกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ในการที่จะเพิ่มชั้นวางของสินค้าสำหรับ SME เพื่อที่ให้ลูกค้านั้นสามารถเข้าถึงสินค้าของ SME ได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของภาษีนั้นก้าวไกลนั้นบอกว่าจะมีการปรับนะครับช่วงกำไรของ SME จาก 300,000 แต่ว่าไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับจะลดลงจาก 15% เหลือ 10% ส่วนที่มีช่วงกำไรตั้งแต่ 3 ล้านถึง 30 ล้านบาทนะครับจะลดจาก 20% เหลือ 15% นอกจากนั้นยังมีกองทุนนะครับที่ให้ SME นั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นเพราะว่า SME นั้นมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงเงินทุน โดยเตรียมไว้นะครับเป็นทุนตั้งตัวนั้นให้สำหรับ SME 100,000 บาทนะครับไม่เกิน 200,000 รายต่อปี แล้วก็ 1 ล้านบาทไม่เกิน 25,000 รายต่อปี ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นมาตรการ ที่จะช่วยเหลือ SME ให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปถึง 450 บาทได้นอกพร้อมๆไปกับเรื่องของการเพิ่มทักษะแรงงาน ซึ่งจะเข้ามาเป็นมาตรการต่อไป ต้องมาดูว่ามาตรการนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ